โอเค ผมขอบอกก่อนเลยนะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายอะไรขนาดนั้นอะนะ แล้วคลิปนี้จะไม่มีคุณภาพเลย เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเสียงแทรกอันมหาศาลอะมาอยู่เป็นในคลิปอะและอาจจะกลบเสียงผมด้วยด่านไหนดีอะอันนี้ไหมเราได้ด่านนี้มากกว่า เกมมันเริ่มแล้วนะท่านผู้ชม งั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่า อุ้ยเชี่ย โอเค โอเค ดีนะที่ผมไม่ฟัน Bomber ที่จริงผมคิดว่ามันโดน Bomber นั่นน่ะ อุ้ยก็อุ้ย กระตุกมากเลยอ่ะ อุ้ย Bomber เฮ้ย เพื่อจะยิงทำไมอะไม่เห็นคนเลย อุ้ย Bomber เยอะมากเลย Bomber ไม่เยอะหรอกเออเรียบร้อย อุ้ย Bomber หมดยังอ่ะ ฆ่าให้หมด เออ โอ้ยกระตุกมากเลยอ่ะ โอ้ นี่ขนาดปรับ1ขีดนะเนี่ย ยังไม่มี Bomber ฮะ ปกติมันจะมี Bomber นะ เอ้าแล้วทำไมตรงนี้มันถึงไม่ถูกฆ่า โดน ฮะ ผมกลัวด้านบนมันจะเข้าหลังอะ เอ้าไอ้ชิบหายแล้ว โอเค สมาธิผมไม่มีเลย โอเค โอเค เกือบ เอ้ย โดนจับได้ไง โดนจับได้ไง ไป ฮะ จับสองต่อ ขอบคุณมาก ตาย ตาย เออ ตาย ตายจริงๆด้วย แล้วผมเป็น runner ไหมหรือผมจะเป็นอะไร ผมเป็น runner ไหม runner สวย เรียบร้อยเพื่อน ไม่มีใครเป็น Sapper เลยเหรอ เกือบโดนขวานตามได้ไงล่ะ โอ้ยเดินติด โอ้ย กระตุก โอ้กระตุก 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 ขอบคุณมากค่ะ สวย ผมเป็น Sapper คนเดียวงานหยาบนี่ไง อุ้ยอุ้ยเกือบ โอ้เล่นยากมากเลย ไม่มีปุ่ม damage ขึ้นมา ผมไม่รู้ไง ผมต้องทำไงถึงจะผมจะปรับเป็น3ขีดเหรอมันถึงจะมีปุ่มขึ้นมาให้ผมเนี่ยหึไม่มีขึ้นอยู่ดี เอ้า ว้ายผมลืมอ่านอย่างนี้โคตรเสียเวลาเลย ไอ้ผมสร้างไม่ได้ชิบหายแล้วไง โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วผมสร้างไม่ได้ อุ้ยผมสร้างไม่ได้ชิบหายแล้ว ว้าย มันถอดออกได้ไหมอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้มันจำกัดอ่ะ เกมโหมดที่แล้วมันไม่จำกัดนี่หว่า กินก็กินไม่ได้อีก โอ้ยหนังงอกแล้วไง ทีมลำบากชัวร์ คือแล้วผมเป็น captor คนเดียวไง นี่มันจะไปยังไม่ได้นี่หว่า เป็นตาสุดท้ายแน่ เฮ้ย ไม่ตายวะ เรียบร้อยตาย